มาออกตรงนี้เฉยเลย ไม่เห็นอ่ะ ยี่สิบสี่ฟอง โอ้ยที่ใหม่อะที่ใหม่ไงไม่เคยไข่ตรงนี้เลยที่ใหม่ที่ใหม่อะ
สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ วันนี้ท้องฟ้าไม่เปิดเลยนะคะ ท้องฟ้าปิดมืดครึ้มนะคะ มืดครึ้ม สิบแปดองศานะคะ วันนี้ ดูข่าวจากในทีวีตะกี้เขาบอกพรุ่งนี้จะลดอีกประมาณสององศา แต่สายๆคาดว่าอากาศจะอุ่นขึ้นนะคะ ไปดูไอ้พยากรณ์อากาศใน Google ของสุรินทร์เช้านี้นะคะ อุตส่าห์ว่าจะออกมาช้าๆหน่อยมันจะได้มีพระอาทิตย์ขึ้น ไม่มีนะคะ วันก่อนยังมีสวยๆนะคะ อาแม่ก็ว่าจะหยุดเก็บไข่เป็ดสัก หลายวันหน่อยนะคะ ให้เดี๋ยวให้พี่สาวให้หลานมาเก็บมั่งดีกว่า เพราะว่า มีภารกิจเยอะนะคะ อาจจะ ย้ายไปทำคลิปอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะหมานไหม ไปกันจ้า ควายก็อยู่สุขสบายกันดีนะคะ อากาศเย็นสบายเลย โอ้มืดจังเลย ท้องฟ้าไม่เปิด มืดจุงเบย มูลวัวก็มีคนสั่งนะคะ ขอซื้อแต่ ไม่ไม่มีใครมีเวลามาตักขายนะคะก็มีแฟนของลูกค้าที่ร้านนะคะ เอ่อแกอยู่กรุงเทพนะคะ แกมาสุรินทร์ ถามว่าไข่เป็ดที่นี่ขายยังไง บอกที่กรุงเทพ สิบฟองหกสิบห้าบาทถึงหกสิบแปดบาท โอ้ ขายได้ราคาดีมากเลยนะคะ แต่บอกว่าทำไมไม่ทำคลิปแบบว่า เอาไข่เป็ดมาทำแบบให้เห็นว่าไข่เป็ดเราอ่ะเป็นไข่เป็ดธรรมชาติ ไม่ได้เลี้ยงด้วยแบบ เออใช้วิธีอะไรแบบกระตุ้นอะไรใช้สารใช้อะไรนะคะ แล้วก็บอกว่า คนกินเขาได้แบบเราจะได้ขายได้ราคาในสูงขึ้นกว่านี้ คือมันไม่ได้นะคะต่างจังหวัด กำลังเงินสู้คนกรุงเทพไม่ได้นะคะ ต่อให้เราเลี้ยงธรรมชาติขนาดไหน ถ้าราคาสูงกว่านี้เขาก็ซื้อกันไม่ไหวนะคะกำลังทรัพย์ มันมีต้นทุนน้อยกว่ามันเอ่อมันมี กำลังทรัพย์ที่ซื้อได้ ไม่เท่าคนกรุงเทพนะคะ ก็เลยต้องขายอยู่อย่างนี้แหละค่ะ แผงละร้อยสามสิบ ชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยมีเงินทาง บ้านเราเนาะต่างจังหวัดก็ สู้คนกรุงเทพไม่ได้นะคะ ก็บอกว่าถ้าเป็นคนกรุงเทพอะไรที่เป็นออร์แกนิก ราคาสูงขนาดไหนเขาก็สู้ราคานะคะ เท่ากับว่าแผงหนึ่งเขาขายได้ ร้อยแปดสิบกว่าบาท เกือบ แต่เขาขายแบบ เขาขายสิบฟอง สิบฟองที่สุรินทร์ก็สิบฟองห้าสิบบาทนะคะ ตามตลาด ไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ อยากออกแล้ว อ้าวลืมไม่ได้ ไปถอดปลั๊กไฟ ของวัวออกนะคะ นึกว่า พี่สาวถอดไปแล้ว เอามาออกมา ออกมาเร็ว ไปออกมาเร็ว เอาลงไปน้ำก็ปล่อยให้ลดก่อนนะคะ เอาลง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 เร็วเก็บไข่เป็ดดีกว่า บ่นว่าเขาไข่เรี่ยราดเขาไม่ไข่แล้วนะคะวันนี้ โอ้ย เขาไม่ไข่เรี่ยราดให้เห็นแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ช่องอาแม่ ฟังกันรู้เรื่องอีกบ่นี่ โอ้ย เป็ดบ้านนี้เอาใจยากจุงเบย อันนี้เพิ่งไข่ใหม่ๆนะคะ สัมผัสความอุ่นๆ ความอุ่นๆ แต่เจ้าเป็ดสีดำนั่นเป็นยังไงเนาะ เข้ามาไข่มาแอบส่องอยู่ยังไงก็ไม่ไข่ ยังไงก็ไม่ไข่ให้ เมื่อวาน รดน้ำต้นไม้ตั้งนานนะคะเอาปุ๋ยใส่ต้นไม้แอบมาดูก็ไม่ไข่นะคะ กกอยู่นะคะแต่ไม่ไข่ ไอ้ไข่ใหม่ๆตรงนี้ร้อนๆอุ่นๆนะคะ ฟองใหญ่ด้วย ก็ตะกี้ที่คุยว่าราคาไข่เป็ดที่กรุงเทพ แล้วลูกค้าที่มานวด แฟนของน้องจิ๊บนะคะ คุณณบอกว่า เอ่อ สิบฟองหกสิบแปดบาทหกสิบห้าบาทหูยอยากขายได้ราคาแบบนั้นมั่งจัง เนี่ยค่ะ มันไม่ได้แบบเขานะคะเพื่อนก็ อยากได้แต่ไข่เขียวอะเพื่อน เพื่อนบางคนก็อยากจะได้แต่ไข่สีเขียวนะคะ ไข่เป็ดสีเขียว ตรงนี้ไม่ยอมไข่ไม่รู้เป็นอะไรเขียวมันโปรตีนเยอะกว่าไข่สีขาวจริงหรือเปล่าพี่น้อง คอมเมนต์มานะคะ เออ อุ้ยตรงนี้ยิ่งยิ่งอุ่นกว่าฝั่งนู้นที่ที่เก็บอันอันก่อนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนพี่ฝนเขาอยากได้แต่สีเขียวเขาบอกโปรตีนมันเยอะ ไป search ดูใน Google เขาก็ว่า มันเกิดจาก <laughs> เป็ดกินอะไรเข้าไป ไม่รู้ <laughs> กินก็ก็กินเหมือนกันนะไม่ได้กินแยกอะไร กินเหมือนกัน แต่ไข่ไม่เหมือนกัน กันแต่ไข่ไม่เหมือนกัน โอ้ยวันนี้เงียบเหงา เศร้าส้อยเหงาหงอย ตรงนี้ไม่มีเหรอทำไมเงียบจัง อุ้ย โอ้ย พี่น้อง มีแต่ฟองใหญ่ๆเลยตรงนี้ โอ้ย ขอขึ้นราคาได้ไหมอ่ะ ไข่ฟองใหญ่มากเลยเนี่ย ราคาได้ไหม โอ้ย ฟองใหญ่ๆเดี๋ยวจะต้องคัดแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้จัมโบ้ได้แล้วนะคะเนี่ย เบอร์ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยคัดไข่ได้แล้วอ่ะเพราะว่า อยากขอเพิ่มอีกสักสิบบาทได้ไหมคะเพราะว่ามันจะคัด คัดแยกไว้เลยไซส์ใหญ่สุด ขอเป็นแผงร้อยสี่สิบได้ไหมอ่ะ เพราะหัวอาหารแพงมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย นี่ก็มีตรงนี้สีเขียวๆหนึ่งฟองค่ะ อืม ซิ่งจิงกะบิล Amazing จิงกะบิล ฟองแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ดฟองแล้ว โอ้ย เศร้าใจจังเลย ทำไมน้อยจังตั้งแต่เก็บมาก็ได้ยี่สิบสองฟองน้อยสุดนะคะ โอ้ย โอ้ไข่เข้าไปลึกมากเลย ตรงนี้สามฟองนะคะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ โอ้โหยี่สิบสี่ฟองแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ฟองได้แค่นี้เหรออุ้ย เศร้าใจจังเลยอะ่ะ ไอ้แค่นี้เหรอ ไม้กันสั่นไม่หันไปเลย มาออกตรงนี้เฉยเลย ไม่เห็นน่ะ ยี่สิบสี่ฟอง โอ้ยที่ใหม่ค่ะที่ใหม่ไง ไม่เคยไข่ตรงนี้เลยที่ใหม่ที่ใหม่ค่ะ เกือบจะร้องไห้แล้วว่าวันนี้ได้แค่ยี่สิบสี่ฟอง ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสอง ว้าวมานะคุณเป็ดขาฉันไม่ส่งคุณไปร้านลาบ เป็ดอุบลแล้วแหละ ยังไข่อยู่นะคะ โอ้โห น้อยใจนึกว่าจะไม่ไข่ให้แบบ ถึงยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดที่ไหนได้วันนี้ ได้ไข่เป็ดสามสิบสองฟองนะคะ ก็คงยังไม่เปิด นะคะยังมืดครึ้มอยู่นะคะ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ลาไปกับไข่เป็ดสดๆใหม่ๆใหญ่ๆด้วยนะคะเนี่ยพี่น้องเนี่ย ไซส์จัมโบ้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่มากน่ะ ไซส์ใหญ่กว่าแบบทุกวันอีกหลายฟองเลยนะคะแบบ เนี่ยขอเพิ่มได้ไหมอ่ะอยากจะแยกคัดไซส์อ่ะ นะคะ ขอเพิ่มเนี่ยจะคัดไซส์เป็นแผงละร้อยสี่สิบแล้วอะค่ะมันใหญ่มากเลยอ่ะ มันไม่ฟองเล็กเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ลมเริ่มมาแล้วค่ะ